มาเอาขี้ไก่ไปใส่สวนจ้ะ ใส่บักพร้าว ใส่ขี้ไก่ดีที่สุดจ้ะ เกลือบ่ต้องใส่ก็ได้ ถ้ามีขี้ไก่ กระสอบละ 25 บาทจ้ะ ช่วงนี้เพิ่นขาย หลายแฮงจ้ะพี่น้อง พู้นนะ มื้อนี้สิเอาจัก 20 สอบจ้ะ พิกัดอยู่บ้านใดคะนี่ร้าน
อยู่บ้านโพธิ์สง่า
โพธิ์สง่า ตำบล
ตำบลท่าโพธิ์ศรี ตรงข้ามไอ้ศรีโกศลคอนกรีตเลยครับ
จ้ะ อันมีเบอร์โทรบ่ เผื่อพี่น้องเฮาสนใจโทรมาสอบถาม
มีครับ
จ้ะ ขอเบอร์โทรแหน่
0628597779 ครับ
จ้ะ ชื่อหยังเจ้าของร้าน
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์เนาะ
ครับผม
สิมีขายตลอดเบิดปีบ่จ้ะนี่ อยู่นี่
แม่นครับ มีเบิดปีครับเอารถเจ้าของเงินเองก็ราคาถูกแน่อยู่ครับ
จ้ะ โอ้ สำพ่อเพิ่นได้ขายถืกกว่าหมู่ สอบละ 25 บาท
ครับ
พี่น้องนี่ หลาย จั่งค่อยโทรมาสอบถามเนาะ
ครับ
เทื่อเอาหลาย เทื่อเพิ่นไปส่งจั่งซี้นะพี่น้อง
ครับ เอาหลายก็ไปส่งอยู่ครับ
ค่ะ
ราคาก็ลดได้อีกอยู่ครับ
ค่ะ นี่เพิ่นมีรถพ่วงคันบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เอาขอบคุณน้องนนท์หลายๆ เด้อจ้ะเด้อ จ้ะ พร้าวต่อจ้ะ
ครับ บ่ได้ดิ
แซงนี่ 20 กว่าหน่วย หมด ขาหักคือคนนี้ใส่ขอถือกล่อง พอได้ให้ลูกมาหับซอยเนาะ
อึบอับ ว้าย โอ้ย
เทิงหมดลิ้น งามอยู่ดอก เพิ่นสั่งสองสามแสง ต้นนี้ดกทุกแซงเลยเด้นี่ ได้สองแซงกับอีกแซงน้อยๆ จ้ะ เขาเมือแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า